สวัสดีเพื่อนๆนักคิดทั้งหลาย วันนี้ ข้าพเจ้า จะมา ให้สูตรของอาจารย์นอตตี้ จะคำนวณสูตรของอาจารย์นอตตี้ตั้งแต่เดือน 1เดือน 8วันที่ 1เลยนะคะ สูตรของอาจารย์นอตตี้100บวกหน่วยค่ะ วันที่1เดือน 8 5บวก0 5บวก0ได้เท่ากับ5เลขที่ออก4 5 3 1 1เข้า5นะคะ5บนค่ะ ล่างไม่เข้านะคะ วันที่16เดือน 8 4บวก3ได้เท่ากับ7เลขที่ออก782 782 67เข้าข้างล่างนะคะข้างบนผิดค่ะ แล้วงวดต่อมาวันที่1เดือน 9 66เลขที่ออก7บวก2เท่ากับ9เลขที่ออก478 478 91เข้าข้างล่างนะคะ แล้วงวดวันที่16เดือน 9เลข4บวก8เท่ากับ12เลขที่ออก812 812กับ46ข้างล่าง เลขออก812 46เข้า2นะคะบน เข้า2บนนะคะ ข้างล่างผิดนะคะ แล้วงวดวันที่1เดือน 10 8บวก2เท่ากับ0เลขที่ออก2 0 2 6 6เข้าข้างบนนะคะ02เข้า0ค่ะข้างล่างผิดนะคะ แล้ววันที่ 16 เดือน 10 เลขที่ออก2บวก0เท่ากับ2เลขที่ออก4ไม่ใช่2บวกออก2 0 2 2บวก2 2บวก2เป็น2บวก2ไม่ใช่2บวก0 2บวก2 2บวก2เท่ากับ4 2บวก2เท่ากับ4ถ้าอาจารย์คิดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ไล่ใหม่ก็ได้ค่ะ หูเลขที่ออก446นะคะ446กับ44เข้าล่างบนเลยนะคะได้4ค่ะ เข้าล่างเข้าบนค่ะ แล้วงวดวันที่1เดือน อันนี้ วันที่1เดือน11นะคะ4บวก6เท่ากับ0เลขที่ออก951 951 63ผิดนะคะงวดนี้ไม่เข้านะคะไม่เข้าล่างไม่เข้าบนเลยค่ะ แล้ววันที่16เดือน11 9บวก1เท่ากับ0เลขที่ออก990 990 14เข้า0นะคะข้างบน ข้างล่างผิดนะคะ990เข้า0ค่ะ แล้ววันที่1เดือน12 9บวก0เท่ากับ9หวยที่ออก097 097 91เข้าบนล่างเลยนะคะเข้า9ค่ะบนล่างค่ะ งวดวันที่16เดือน12 66 0บวก7เท่ากับ7เลขที่ออก7 5 7 8 5เข้าบนนะคะเข้า7ค่ะ ล่างผิดนะคะ ออก75ค่ะ757 งวดวันที่ 30 ธันวา 7 บวก 7 เท่ากับ 4 เลขที่ออก 544 54489 เข้าข้างบนนะคะ 4 บนค่ะ งวดวันที่ 17 เดือน 1 5 บวก 4 เท่ากับ 9 เลขที่ออก 979 61 เข้า 9 วนนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 9 บวก 9 เท่ากับ 8 ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆเลยนะคะ งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ที่ติด 8 ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เลยนะคะ สาธุ สาธุ